ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ EPP
โอ้โห อดแปลงร่างโชว์เลย ไม่งั้นนี่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นซูเปอร์แมน ดันลืมเอากางเกงในมาสิ แต่ไม่เป็นไรครับ มาถึง Terminal 21 แล้วเนี่ยเขาบอกว่าที่เนี่ยมีร้านขนมอร่อย แล้วก็กาแฟน่าทานด้วย นู่นเดเซอรี่ไง ตามไปกินก่อนเรื่องแปลงร่างไว้ทีหลัง สวัสดีครับน้องแนท
สวัสดีค่ะ
ดีเซอรี่สวีทคาเฟ่เนี่ยเห็นเขาบอกว่าดังมากเลยเรื่องชีสเค้กใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าร้านเราเป็นร้านเดียวกันกับ Cheesecake House ค่ะ
โอ้มิน่าล่ะ ถึงได้การันตีได้ถึงชีสเค้กอร่อยอร่อยนะครับ ทีนี้วันนี้พี่มาเนี่ยโอ้โหกำลังตะกี้จะไปเดินถ่ายรูปที่เทอร์มินอลเนี่ย พอเหนื่อยๆเนี่ยมีอะไรแนะนำไหมเมนู
ก็วันนี้อยากให้พี่ตี๋อ้วนลองชิมนิวยอร์กชีสเค้กค่ะ ทานคู่กับ Oreo malt smoothie ค่ะ ก็คือเอาโอริโอมาปั่นรวมกับโกโก้ white malt แล้วก็ใส่นมสด แล้วก็ top ด้วยวิปปิ้งครีมค่ะ
คุณผู้ชมดูแล้วอยากลองชิมนะครับ ก็แวะมาได้เลยนะฮะ
ดีเซลี่สวีทคาเฟ่ค่ะ อยู่ชั้น 2 Terminal 21 ชั้นลอนดอนค่ะ
วันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์จาก EPP นะครับ พร้อมส่วนลดนะครับ โทรไปสอบถามส่วนลดได้ตามเบอร์ตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
EPP บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
ไปงานแต่งข้างบ้านมา ขึ้นไปส่งตัวเจ้าสาวเป๊ะเดียวลงมามันขโมยรองเท้าเรา มันคิดว่าเราเป็นเจ้าเบ่าจะเอารองเท้าไปเรียกค่าไถ่ไอ้บ้าเอ้ยเอาสลอนซ้อนเตียนเลย ไอ้หมูอ้วงอยู่แถวนี้เองหรือคิดว่าหรือจะหลบอัวพงอ่ะนี่ไปตามถึงนครปฐมเขาบอกว่ามันแหกเราออกมาแล้ว งานนี้นะ ถ้าลือไม่ให้ความร่วมมือนะไว้ตักหัวแล้วต้มไว้เจ้าเลยเงี้ย
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง EPP มีค่าใบละ 2 บาทใช้แลกซื้อสินค้า EPP
นี่มาบ้านผมแต่เมื่อไหร่แล้วมายืนทำอะไรตรงเนี้ย
หรือหายไปไหนมาตั้งนานเสียงแม่ตะคริวจะกินอยู่แล้ว
เข้าห้องน้ำอยู่หลังบ้านเอาแล้วนี่แต่งตัวอะไรมาเนี่ยฮะ
ว่าเป็นเจ้าพ่อ
ฮะ
เป็นเพื่อนกับเกาจิ้ง
ชื่ออะไรอ่ะ
เกาเจ้งใช่
เจ้าพ่ออะไรมาเท้าเปล่าอะเนี่ย
อุ้ย มาบอกไม่ครบที่เท้าไงขอโทษขอโทษ
นี่แล้วมาหาผมมีเรื่องอะไรอ่ะ
ว่ามีงานให้หรือทำ
งานใหญ่แล้วใช่ไหม
ว่าได้สาบังกับเง็กเสียงห้องเต้ไว้แล้วว่าเสร็จงานนี้แล้วว่าจะล้างมือแล้วมีแฟบไหมอะ
จะบ้าแล้วไม่มีแล้วมีงานอะไรอ่ะ
คนเป็นพัน
งานนี้คนเป็นพัน ถ้างั้นเนี่ยเราต้องหาลูกน้องมาเพิ่มดีไหม
เอามาทำไมอะให้สิ้นเปลืองเราสองคงจะได้ไม่กระจายไปที่ไหนเลยได้แบ่งกันไงสองหัง
50-50 เลยเหรอคนเป็นพันถ้างั้นเราต้องเตรียมอาวุธให้พร้อมดีกว่าอาวุธต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปืนเลเซอร์กล้องส่องทางไกล
ไม่ต้องห่วงอาวุธกูมีมาแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ย เอามาทำอะไรให้ไปทำอะไรเนี่ย
เอ้า อาชีพหรือทำอะไรอ่ะ
ทำกับข้าว
ก็ทำกับข้าวไง
อ๋อจ้างโอไปทำกับข้าว
เลี้ยงของเป็นพาง
คงเป็นพันแล้วเขาจะกินอะไรอ่ะ
หมูผักซีอิ๊วญี่ปุ่น
อ๋อข้าวหน้าหมูซีอิ๊วญี่ปุ่นน่ะเหรอ
ใช่เฮ้ยแต่งานนี้ต้องอร่อยสดๆนะเว้ย
อ๋อมีพระมาก่อนเหรอ
พระมาทำบ้าอะไรอ่ะ
อ้าวก็บอกเห็นบอกมีสวดๆแสดงว่ามีพระมาทำพิธีตอนเช้า
ว่ามาสบพ่อมึงไง
อ้าวแล้วบอกสวดๆก็นึกว่ามีพระมาก่อน
อร่อยสดๆมันถึงว่าอร่อยสดยอดไปเลย
อ๋ออร่อยสดๆโถ่เอ้ยฟังตั้งนาน
ง่า ถั่วต้มแล้ว
เอาถั่วด้วยเหรอหน้าหมูซีอิ๊วไม่มีถั่วต้มนะ
เอามาทำไมถั่ว
เอาก็บอกเองอะถั่วต้มนะ
หรือบอกว่าซื้อทำอร่อยเนี่ยว่าชอบหรือพูดอย่างเงี้ยถั่วต้มแล้ว
ก็หมูซีอิ๊วมันไม่ใส่ถั่วต้ม
ก็ไม่เลยบอกให้ใส่ถั่วต้มหมายถึงว่าหรือพวกเนี้ยถั่วต้มแล้วครับ
อ๋อถูกต้องนะครับ
ง่า
โอ้ย นี่ไงคนเป็นพันคนใช่ไหม
ง่า
อยากกินข้าวหมูซีอิ๊วญี่ปุ่น
ถั่วต้ม
ดงบุริ งั้นเอาน้ำมันลงก่อนเลยน้ำมันลง
ใครบอกน้ำมันลงตรงนี้ลิตรเกือบ40 บาทแล้ว
น้ำมันพืชลงกระทะ
อ๋อเหรอ
Well, Joanna, she runs a country. She runs in Durban and the Transvaal. She makes a few of her people happy. Oh, she don't care about the rest at all. She's got a system they call apartheid. It keeps a brother in a subjection.
ว่ากลับใจแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อย่าไปทำให้พังทองกินเลย
เอ้า
เราทำกินกันสองคนเราเปิดเป็นสองอาหารเลยไหมอ่ะ
แล้วสวนอาหารชื่ออะไรอ่ะ
สองอาหารหมายิ้ม
โอ้งั้นกินเถอะ อร่อยไหมพี่แอนนา
อร่อยมากๆ
เดี๋ยววันนี้นะผมมีบรรจุภัณฑ์พลาสติก EPP มอบให้พี่แอนนาไปใช้ที่บ้าน1กระเช้านะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์รวมจากทางรายการมอบให้อีก1ชุดมีบัตรรับประทานอาหารจากภัตตาคารเล่งหงมอบให้อีก 2,000 บาท นอกจากนั้นนะยังมีป้ายที่ 1 EPP แรปฟิล์มยืดห่อหุ้มอาหาร ป้ายที่2เนี่ยเป็น EPP หลอดอนามัยชนิดหลอดงอปลายช้อน เลือกดีๆนะเอากาต้มน้ำร้อนกลับไป ถ้าเลือกพลาดนะ เอาถ้วยไปหาน้ำร้อนใส่เอาเอง
เอาหนึ่งก็แล้วกัน
ธนาคารออมสินแบ็คโฮไวไวมอบกาต้มน้ำไฟฟ้า โอ้โห ดีใจด้วยไม่ได้ถ้วยไป อันนี้นะครับแม่พลอยลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้งวุ้นเส้นตราหงมอบถ้วยใส่น้ำร้อนอันนี้ไม่ได้ไปตกลงรีบไปติดต่อเลยนะผมรับทำหมูซีอิ๊วญี่ปุ่น 1,000 คนใช่ไหม โอเคเราจะรวยกันแล้ว
เนี่ย
แล้วงานมีเมื่อไหร่งานมีเมื่อไหร่
งานมีเร็วๆเนี่ยปี57
57มาคุยตั้งแต่55นี่นะร่วมสนับสนุนโดยใหม่ไวไวคัพต้มยำกุ้งและหมูสับวุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย ลูกชิ้นเนื้อโกเด้ง